สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาพบกับผมไอทออโต้กันอีกแล้วเช่นเดิมครับสำหรับวันนี้เนี่ยจะมาอัปเดตสต็อกรถ All New Toyota Camry นะครับให้ดูกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมีรุ่นไหนที่กำลังจอดตั้งขายอยู่หน้าร้านของผมบ้างนะครับผมนะเดี๋ยวเริ่มกันที่คันแรกด้านขวาสุดนู้นก่อนเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่อยากสอบถามข้อมูลรายละเอียดนะครับ โทรมาถามก่อนได้นะที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง ผมไอทออโต้นะครับผมนะเป็นเบอร์ส่วนตัวสามารถโทรเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับ คันแรกนี้นะครับเป็นรุ่น สองจุดศูนย์ จี นะครับปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนรถหน่วยงานมือเดียวประวัติศูนย์ครับเหลี่ยมสันตัวรถเดิมๆคมชัดครับ กระจังหน้าจะได้เป็นสีดำเงาแบบ piano black ครับ แล้วก็ตัวไฟหน้าเนี่ยจะเป็นโปรเจคเตอร์ ภายในคลุมโทนด้วยสีเทาครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยไฟ Daytime Running Light สองเส้นสวยๆครับ ล้อแม็กอัลลอยเดิมจากโรงงานนะครับ คันนี้จะเป็นแม็กขอบ สิบหก ครับ ติดฟิล์มติดคิ้วให้เรียบร้อยครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับผมนะ ภายในเนี่ยจะเป็นคลุมโทนสีดำครับ ตกแต่งด้วยลายไม้ที่เป็นสีน้ำตาลนะครับก็เป็นตัวเอกลักษณ์ของตัวแคมรี่เลยนะครับ ตัวโหมดการขับขี่นะคันนี้จะเปลี่ยนโหมดไม่ได้ครับ แต่เบรกมือเนี่ยเป็นเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมีให้ครับ เกียร์ออโต้ ซี วี ที นะครับ เป็นเกียร์แปดสปีดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโฉมนี้ Airbag เจ็ด ใบครับเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับผมนะ ด้านในก็จะประมาณนี้ แอร์ตู้หลังต่างๆ มีให้ไฟท้าย Full แอล อี ดี นะครับผมนะกล้องถอยหลังติดตัวรถมีให้นะครับ เซ็นเซอร์ท้าย สี่ จุด เซ็นเซอร์ด้านหน้า สอง จุดนะครับผมนะใครที่อยากได้คันนี้ทักมาได้เลยนะครับ คันนี้ขายอยู่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับ สองจุดศูนย์ รุ่น G ปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะครับผมนะคันถัดมานะครับ รู้สึกว่าเพิ่งเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับป้ายทะเบียนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นกรอบทออโต้เลยนะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้าสภาพสดๆครับ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าล้างตั้งขายได้เลยนะ รถสวยครับสำหรับ สองจุดห้า Hybrid นะครับ สองจุดห้า Hybrid ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับคันนี้เป็นปี สิบเก้าจุดยี่สิบ สีบรอนซ์รถหน่วยงานมือเดียวประวัติศูนย์ครับ หน้าตาตัวไฮบริดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ กระจังหน้าขอบโครเมียมหนึ่งเส้นครับ ตัวโลโก้ตกแต่งด้วยโทนสีฟ้านะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เช่นเดียวกันครับ แต่ว่าภายในจะคลุมโทนเนี่ยเป็นสีฟ้าอ่อนๆนะครับและไฟ Daytime Running Light จะเนี่ยจะมีให้ สาม เส้นเลยนะครับ ส่วนภายในนะครับ ภายในนะครับ รุ่นนี้เนี่ยได้หลังคาซันรูฟนะสำหรับตัวไฮบริดนะครับ ก็จะเป็นซันรูฟเบาะหนังปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกัน ไฟท้าย Full แอล อี ดี ออปชั่นจะเยอะกว่าเล็กน้อยนะครับ คันรุ่นนี้เนี่ยจะมีโหมดให้เลือกถึง สี่ โหมดนะครับ Eco Normal Sport แล้วก็ อี วี Mode นะครับเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮเกียร์ออโต้แปดสปีดเหมือนกัน ประหยัดน้ำมันครับ เพราะว่าเป็นตัวเครื่องยนต์ไฮบริดนะฮะ คันนี้เลขไมล์รู้สึกจะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะครับ ขายอยู่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะ สีบรอนซ์ครับ คันถัดมาสีดำนะครับ ราคาเดียวกันคันกับคันสีบรอนซ์เลยนะครับ สเปคเดียวกันเลยนะ สองจุดห้า ไฮบริด ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับ คันนี้ขายอยู่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท แต่ว่าได้สีดำ เครื่องยนต์ไฮบริดเหลี่ยมสันตัวรถเดิมๆนะครับผมนะ ออปชั่นเยอะนะครับ ออปชั่นเยอะนะครับผมนะ ถึงแม้จะเป็นตัวรองท็อป ออปชั่นไม่ได้เท่าตัวท็อปนะครับ แต่มาดูกันนะครับ เมื่อกี้คันสีบรอนซ์เนี่ยน้องเขาล็อกไว้อยู่ นะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ Cruise Control Paddle Shift คันนี้เลขไมล์แสนสองนะ มีโหมดการขับขี่ที่ผมแจ้งนะ Nano เอ้ย มีโหมด Eco Normal Sport อี วี โหมดเบรกมือไฟฟ้า หน้าจอเครื่องเล่นทัชสกรีน Air Auto Duo Zone นะครับ แล้วก็หลังคาสลูปนะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างหลักๆนะ คือข้อแตกต่างหลักๆของตัว ไฮบริดกับตัวน้ำมันนะครับ ไฮบริดที่เป็น สองจุดห้า นะครับผมนะ แล้วก็คันถัดมานะครับ ต้องบอกว่า สาม คันนี้เนี่ย <coughs> เป็นตัวไฮบริดพรีเมียม สาม คันนี้เป็นตัวไฮบริดพรีเมียมนะครับ คันสีดำนะครับ สองจุดห้า ไฮบริดพรีเมียมนะครับ ออปชั่นที่แตกต่างขึ้นมานะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยก็จะแรงขึ้นมาหน่อยนะอย่างคันนี้ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ ราคา เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เลขไมล์ แปดหมื่นเก้าพัน โลนะครับ ภายในนะครับดูได้เลยนะ คลุมโทนก็จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตกแต่งลายไม้สีเทาอ่อนๆ ออปชั่นเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบล็อกเลน ระบบช่วยเบรก cruise control paddle shift นะครับ คันนี้เลขไมล์ แปดหมื่นเก้าพัน หน้าจอเครื่องเล่นเดิมโรงงานนะครับ แต่ว่าเป็นเครื่องเล่น เจ บี แอล ลำโพง เจ บี แอล สิบ จุดรอบตัวรถ Airbag สิบ ใบนะครับ โหมดการขับขี่มีเหมือนตัวไฮบริดธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่ว่าเบาะคู่หน้าเนี่ยสามารถปรับอากาศปรับความเย็นได้ปรับอุณหภูมิได้นะครับ แล้วก็ออปชันที่ลูกค้าหลายท่านเนี่ยค่อนข้างชื่นชอบนะครับ ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นปุ่ม control เบาะด้านหลังนะครับ สามารถ control เบาะคน control แอร์อุณหภูมิได้นะครับผมนะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งคันนะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งคันนะ มีพรมมีพรมนะครับ ในส่วนของหลังคาก็จะเป็นซันรูฟนะครับ ก็ตัวไฮบริดพรีเมียมตอนนี้ผมมี สาม คันนะครับ สีดำคันนี้ หนึ่ง คัน แล้วก็สีขาว สอง คันนะครับ คันนี้เนี่ยจะราคาถูกหน่อยนะครับ แต่ว่านะครับตัวเลขไมล์เนี่ยจะสูงนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน โล แต่ว่าราคาถูกลงจากราคาที่ตั้งขายอยู่ปกติเนี่ย ห้าหกหมื่นบาทเลยนะครับอย่างคันนี้ แปดเก้าเก้า ได้ออปชั่นเหมือนคันสีดำเมื่อตะกี้ทุกอย่างเลยนะครับ แต่ว่าเลขไมล์สูงนะครับ แล้วก็คันสุดท้าย คันนี้เนี่ยเลขไมล์แสนสามขายอยู่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจหรือว่ากำลังตามหา All New Toyota Camry นะครับ แวะมาดูที่บริษัทธออโต้ก่อนนะครับ มีรถเข้ามาเกือบทุกวันเลยนะครับสำหรับ All New นะ ไม่ว่าจะเป็นตัวไฮบริดตัวน้ำมันนะครับ ก็ต้องบอกว่าเข้ามาปุ๊บขายออกปั๊บนะครับ มาเร็วไปเร็วมากๆสำหรับรถรุ่นนี้ที่บริษัทเรานะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็น signature ของทางร้านเลยนะครับ ที่มียอดขายอันดับหนึ่งนะครับของบริษัทเรานะครับสำหรับ